สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลายทั้งในประเทศและนอกประเทศและ,ะ,และวันนี้เราจะมาแนะนําแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับโดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพมาย่า2ดีที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทถึงสุกและในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้างไปวิเคราะห์กันได้เลยครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิมเราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพมาย่า2ดีกันอีกเช่นเคย โดยวันนี้จะเป็นรอบของวันที่13มกราคมปี2566ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายนะครับและเช่นเคยเราขอแจ้งผลละวันในงวดก่อนหน้านี้ในรอบวันที่12มกราคมที่ผ่านมาโดยผลหวยพมา่าสองลีในรอบวันที่12มกราคมในช่วงเที่ยงได้แก่90และช่วงบ่ายได้แก่53โดยเลข53าสมันเข้าตรงๆกับแนวทางที่ให้ไปครับคราวนี้มาดูแนวทางประจําวันนี้กันครับโดยเลขเด่นประจําวันที่13มกราคมนี้ได้แก่7และ2แบ่งเป็นเลขเด่นตัวหลักคือ7เลขเด่นตัวรองคือ2 และยังมีเลขนิ้น2ตัวที่น่าสนใจได้แก่72 76 78 71 74 28 22 25 29และ23อีกทั้งยังมีเลขกันหลุดเพิ่มขึ้นมาอีก4ชุดได้แก่09 35 59และ01และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพมา่า2ดีประจำงวดวันที่13มกราคมปี2566ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายโดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์และวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดก็ขอตัวลาไปก่อนครับและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดในครั้งต่อไปวันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ